สวัสดีครับ ชาวเซียนสนุกเกอร์ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์รายการแชมเปี้ยนชิพลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบหก รายการนี้เป็นรายการรับเชิญ เฉพาะมือท็อป ยี่สิบห้า คนของโลกมาทำการแข่งขัน โดยจะแข่งขันแบบเป็นกลุ่มนะครับ แบ่งออกเป็น เจ็ด กลุ่ม กลุ่มละ เจ็ด คน แต่ละกลุ่มจะมีตัวยืนรอ สาม คนนะครับ รูปแบบการแข่งขันจะแข่งขันแบบพบกันหมดนะครับ อันดับ หนึ่งถึงสี่ จะผ่านเข้ารอบเพลย์ออฟเพื่อหาแชมป์กลุ่ม ส่วนอันดับ ห้า จะไปร่วมกลุ่มถัดไป อันดับ หก และอันดับ เจ็ด ตกรอบ ผลแข่งประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีดังนี้ครับ มาเริ่มกันที่คู่แรก จางอันดาเอาชนะไรอันเดย์ สามต่อหนึ่ง เฟรม แจ็คลิซซอสกี้เอาชนะชีซือ สามต่อสอง เฟรม แจ็คโจนส์เอาชนะจางอันดา สามต่อสอง เฟรม จิมมี่โรเบอร์สันเอาชนะเหลยเพ่ยฟาน สามต่อหนึ่ง เฟรม แจ็คลิซซอสกี้เอาชนะแจ็คโจนส์ สามต่อหนึ่ง เฟรม ชีซือเอาชนะไรอันเดย์ สามต่อหนึ่ง เฟรม จิมมี่โรเบอร์สันเอาชนะจางอันดา สามต่อหนึ่ง เฟรม เหลยเพ่ยฟานเอาชนะแจ็คโจนส์ สามต่อหนึ่ง เฟรม จิมมี่โรเบอร์สันเอาชนะแจ็คลิซซอสกี้ สามต่อหนึ่ง เฟรม หลังแข่งขันครบกันหมด อันดับ หนึ่งถึงสี่ ผ่านเข้าไปเล่นเพลย์ออฟเพื่อหาแชมป์กลุ่ม ส่วนอันดับ ห้า หก เจ็ด ตกรอบ อันดับ หนึ่ง เป็นจิมมี่โรเบอร์สัน แข่ง หก ชนะ สี่ แพ้ สอง บวก สาม อันดับ สอง แจ็คลิซซอสกี้ แข่ง หก ชนะ สี่ แพ้ สอง บวกอยู่ สาม อันดับ สาม ชางอันดา แข่ง หก ชนะ สาม แพ้ สาม บวกอยู่ สาม อันดับ สี่ ชีซือ แข่ง หก ชนะ สาม แพ้ สาม ผลแข่งรอบรองนะครับ จีซือเอาชนะจิมมี่โรเบอร์สัน สามต่อศูนย์ เฟรม จางอันดาเอาชนะแจ็คลิซซอสกี้ สามต่อสอง เฟรม รอบชิงเป็นการพบกันระหว่างชางอันดาพบกับจีซือ ผลแข่งเป็นทางจางอันดานะครับที่เอาชนะจีซือไปได้ด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง เฟรม จางอันดา ผ่านเข้ารอบไปร่วมกับกลุ่มแชมป์ รายชื่อผู้เล่นที่เป็นแชมป์กลุ่มของแต่ละกลุ่มมีดังนี้ครับ แชมป์กลุ่ม หนึ่ง ทอมฟอร์ด แชมป์กลุ่ม สอง เอลเลียสเลเซอร์ แชมป์กลุ่ม สาม ซีเจียฮุย แชมป์กลุ่ม สี่ แมทธิวเซล แชมป์กลุ่ม ห้า ฉลามหินมาร์คเซลวี่ แชมป์กลุ่ม หก หูยี่เจ๋อ แชมป์กลุ่ม เจ็ด จางเงินดา อัปเดตผู้แทงเบรกสูงสุดนะครับ เซนจูรี่เบรก หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม คริสเวกลิน แมทธิวเซล เซลกัวตง หูยี่เจ๋อ เจ้าชินถง ตารางแข่งประจำวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สนุกเกอร์รายการเยอรมันมาสเตอร์ จะเริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่เวลา สามทุ่มตรงนะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรก ไคเรนวิลสันพบกับโรเบิร์ตมิลกินส์ ทรูสปอร์ต สาม ถ่ายทอดสดให้ได้รับชมนะครับ แบร์รี่ฮอว์กินส์พบกับมาร์คเดวิส มาร์คอัลเลนพบกับโอลิเวอร์ไล ชอนเมอร์ฟี่พบกับแซคซัวตี้ ต่อไปช่วงเวลาตีสองนะครับ มาร์ควิลเลียมพบกับแซนเดอร์สันแลม คริสเวกลินพบกับอิสมิลสิงห์ชาดา เนลโรเบอร์สันผ่านเข้ารอบอัตโนมัตินะครับ ฉางปิงยี่ถอนตัว จอร์แดนบราวน์ผ่านเข้ารอบอัตโนมัตินะครับอุ้ยเจอถอนตัว รับชมสนุกเกอร์ให้สนุกขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปของเราจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ